สวัสดีครับ วันนี้ Normal Life นะครับก็ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะมารีวิวนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่แฝกหลวงปู่แสนนะครับ รุ่นสมปรารถนามหาเศรษฐีนะครับ ก็จะมารีวิวจุดตำหนินะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นพระใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมมีทั้งหมด สาม เหรียญนะครับ จุดตำหนิต่างๆต้องเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับมารีวิวตั้งแต่หน้าเป็นกล่องเลยนะครับ กล่องด้านหน้านะครับก็จะเขียน สมปรารถนามหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็เป็นเสมานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้าง พิธีดีนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆ ตัวหนังสือคมชัดนะฮะ เท่าที่ผมดูแล้วผมชอบนะครับ เขียนหลวงปู่แสนนะครับ วัดบ้านหนองจิกนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พศนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หลังกล่องนะครับ ไม่มีอักษรใดๆ ก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ ข้างในนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าเดี๋ยวผม จะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ ที่ผมที่มาโชว์นี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อฝาบาทนะครับ หรือเนื้อสัตตะอะไรเงี้ย เนื้อทองทิพย์ลงยานะครับ ประมาณนี้นะครับ สีประมาณนี้ อ่า ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ ลงยาสีเขียวนะครับ หลวงปู่แสนเต็มองค์นะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ ด้านหน้ามีตัวเลขนะครับ ตัวเลขแล้วก็มีโค้ดนะครับคำว่านะอยู่ตรงด้านซ้ายมือผมนะครับ ไม่มีไม่มีการเจาะห่วงนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นยันห้านะครับ ยันคล้ายๆหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น หลวงปู่แสนนะครับ อายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับ ตัวเลขค่อนข้างจะสวยมาก ตองหนึ่ง อายุแกค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ วัดบ้านหนองจิกนะครับนี่ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อ่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็พยายามที่จะดูความเป็นธรรมชาติของเหรียญก็ได้นะครับ เหรียญ เหรียญค่อนข้างที่จะหนา หนานะครับ เหรียญหนาคมชัดนะครับ บริษัทนี้จัดสร้างค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ราคาหลักร้อยไม่แพงมากนะครับ อีกสิบปีไม่แน่มีประสบการณ์นะครับ อาจจะมีการเล่นหานะครับ ก็ใครที่มี <coughs> ก็สามารถ เก็บได้นานๆนะครับ เพราะราคามันไม่ไม่แพงมาก ในราคาหลักร้อยนะครับ พุทธคุณน่าจะเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมนะ เพราะว่าท่านอายุค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้ามีประสบการณ์ด้านไหนก็สามารถ แชร์ นะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ ถ้าใครมีประสบการณ์ อันนี้เป็นลงยาน้ำเงินแดงนะครับ แม้เหรียญสวยมากๆนะครับ เหรียญสวยมากๆครับ ผมเห็นครั้งแรกผมยังติดใจเลยด้วยอายุของท่านก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ในเมืองไทยตอนนี้ท่านก็ถือว่า ติดหนึ่งใน ในห้าผมว่าไม่ในห้าก็ในสามอะครับ ที่อายุเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยตึงชัดมากๆนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับ ผมผมชอบเสมาหลวงปู่แสนนะครับ ก็มีเพื่อนๆเอ่อ มาปล่อยให้ก็บูชากันไปนะครับ ก็ แบ่งๆกันนะครับ นี่ ชุดนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็สามารถที่จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมได้ศึกษานะครับ เผื่อไปเจอที่ตลาดพระนะครับ แล้วก็เป็นพระแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เห็นมันยังใหม่อยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็จะมารีวิวนะครับ จุดตำหนิค่อน จะคล้ายๆกับตัวไม่ตัดปีกนะครับ คล้ายๆกัน เพราะว่าออกจากบล็อกเดียวกันนะฮะ ออกจากบล็อกเดียวกัน แค่ไม่ตัดปีกเท่านั้นเองนะครับ อ่ะแต่ผมเนี่ยก็ จะมารีวิวให้ดูแบบไม่ตัดปีกเนาะ อ่ะแบบไม่ตัดปีก เอ้ยแบบตัดปีกขอโทษทีนะครับ แบบตัดปีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องก่อนนะครับ โอเค ใช้กล้องแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มาดูหน้าตาของท่านนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดมากๆ มีเสี้ยนวิ่งนะครับ ขอบขอบเหรียญจะมีเสี้ยนวิ่งนะผมเนี่ยฮะ เหรียญค่อนข้างตึงมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ เสี้ยนเป็นแบบเส้นเส้นเลยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ริ้วผม ริ้วผมเห็นแบบชัดมากๆนะครับ เส้นหน้าผากค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ อ่า สวยเรียงสวยแล้วก็ชัดเจนนะครับ อ่า นี่ริ้วตรงเส้นเส้นเส้นดวงตาตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ เป็นเส้นๆนะครับ ก็เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ ดูตำหนิดูอะไรง่ายๆ แต่จริงๆแล้วก็เป็นจุดวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าเหรียญค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยฮะเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะฮะแบบนี้นะครับ อ่าดูโค้ดนะครับโค้ดเป็นแบบนี้โค้ดนะนะครับ โค้ดนะนะครับ เหรียญค่อนข้างตึงเห็นไหมฮะขอบเหรียญ ทั้งหมดเลยนะครับมีเส้นวิ่ง โอ้โหค่อนข้างจะคมสวยชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูหลังเหรียญนะ จุดตำหนินะฮะนี่ ดูห่วงนะครับนี่เห็นไหมครับ ห่วงตันนะครับก็จะมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมฮะเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะฮะ จุดสำคัญนะฮะอีกเหรียญเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ทั้งไม่ตัดปีกแล้วก็ตัดปีกนะครับก็จะเหมือนกันเนี่ยเป็นกลมๆม้วนๆนะครับหมุนๆหมุนๆขอบเหรียญ มีเนื้อปิ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับมีปิ้นนะครับมีปิ้นเกิดจากการตัดบล็อกนะครับ นี่นะครับวิ่งเต็มเหรียญเลยนะฮะวิ่งเต็มเหรียญนะครับเนี่ย ทั้งเหรียญเลยนะครับเนี่ยคือจุดจุดตายที่แบบ เหรียญรุ่นนี้สามารถจ่ายเงินได้ก็คือเนี่ยจุดนี้นะครับ เนี่ยฮะให้ดูได้เลยนะครับเต็มเหรียญทั้งขวาและซ้ายแล้วก็ล่างแล้วก็บนนะครับนี่ เนี่ยฮะดูกันง่ายๆใครมีก็สามารถดูได้เอ๊ะเราซื้อเช่ามาต่อ คนอื่น ของจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาเอามาดูได้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลงยา น้ำเงินแดงนะครับเห็นไหมครับ เสี้ยนจะวิ่งคล้ายๆกันเห็นไหมฮะไม่ต้องคล้ายอ่ะมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันต้องเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม วิ่งเต็มเหรียญนะครับ บริเวณโค้ดนะครับเห็นไหมครับก็จะ ต้องเหมือนกันแน่นอนครับเพราะว่ามาจากบล็อกเดียวกันนะครับ เห็นครับหลังเหรียญที่ผมบอกนะครับ นี่ หลังเหรียญวิ่ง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 เอ่อนะครับเห็นไหม ทั้งเหรียญเลยนะครับนี่ ขอบขอบเหรียญที่เป็นจุดที่บอกว่าเอ่อ เป็นจุดตายนะครับก็ลองดูได้นะครับเห็นไหมวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมบอกว่ามีเนื้อปิ้นนะครับบริเวณนี้จะปิ้นเยอะหน่อยเห็นไหม เหรียญเมื่อกี้ก็จะมีแล้วก็จะเยอะหน่อยนะครับเนี่ยฮะ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเหรียญนะครับเห็นไหม เห็นไหมจะมีปิ้นหน่อยหนึ่งเห็นไหมเนี่ยปิ้นตรงนี้ครับ แต่ทั้งเหรียญนะจะหมุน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 นะครับเห็นไหม ต้องเหมือนกันนะครับต้องเหมือนกันทั้งเหรียญนะครับ ทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับ นะฮะทั้งขวาและซ้าย เห็นไหมครับ นี่ข้างหลังนี่มีเสี้ยนวิ่งเต็มนะครับเหมือนกัน คือเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะทำสวยมากๆนะครับนี่ถ้าเป็นพวกเนื้อเงินนี่แบบสวยแน่นอนครับ เนี่ยฮะ คือเหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ พิธีจัดสร้างก็เป็นพิธีที่โอ้โหเข้มขลังมากๆนะครับใครมีนะครับก็สามารถที่จะมาส่อง ในส่องดูได้นะครับว่าได้ได้มาแท้หรือเปล่านะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยเช่าหากันได้นะฮะเหรียญค่อนข้างหนานะครับเหรียญหนามากแล้วก็อายุท่านก็ค่อนข้างเยอะนะครับด้วยวิชาอาคมก็ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับหลวงปู่แสนชื่อก็ดีด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แสนนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงไปนะครับก็ คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ